โอ้ ว้าว อันนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นแต่ผักทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เยอะมาก ดูดกมาก สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บพริกกันค่ะ พริกข้างบ้านนะคะ ก็คือเราไม่ได้เก็บมานานมากหลายอาทิตย์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมันขึ้นเยอะมาก บวกกับฝนตกด้วยค่ะ ขึ้นดกมากนะคะ แล้วก็มันเริ่มจะสุกแล้วค่ะ เราก็เลยจะรีบเก็บกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพา เราก็เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราไปดู เราไปเก็บพริกกันเลยค่ะ พูดสิ นี่ค่ะทุกคน ต้นนี้ ดูนี่ เยอะมาก เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นพริกหอมนะคะ ไม่ใช่พริกขี้หนู ต้นนี้ก็ใหญ่มาก เหมือนถมดินเข้าไปแล้วมันดีขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บกันเลย โอ้ย เยอะมากเลย แก่ๆ นะคะ เราก็จะเก็บไปแก่ๆ ไปนะ แก่ๆ เริ่ม ใครสนใจสั่งซื้อพริกได้นะคะ พริกเยอะมาก กินไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน ขี้กาลงลูก โอ้ย
โอ้ ต้นนี้ใหญ่มากเลยอะ
นี่ทุกคนดู จะบอกว่ามันเยอะมาก นี่ใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นพริกหอมเนาะ ใช่ป่ะ ไม่รู้นะ
ใช่
น่าจะเป็นพริกหอมอันเนี้ย ไม่ใช่พริกขี้หนูนะคะ ดูสิทุกคน คือเต็มต้นนะอันเนี้ย อันนี้คือมัน
แล้วก็ต้นใหญ่มากเลยอะ
ใช่ มันเยอะแล้วก็มันร่วงใช่ไหม ก็เลยต้องเอามันไปดึงกับเชือกไว้ เห็นไหม เดี๋ยวเราเก็บกันเลย มา เยอะมาก ทุกคนนี่ได้เยอะแล้วนี่ เยอะมาก นี่เราเพิ่งเก็บ2ต้นนะตอนนี้ ตอนนี้ก็ลูกดกๆทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ทุกคนนี่ โอ้โห กล้องมาไม่ทัน นี่ เยอะมาก ดิ เยอะไหมโอ้โหเยอะมากเลยนะคะอันนี้คือไม่ได้เก็บมาหลายอาทิตย์มากนี่ตรงนี้ทุกคนดูนี่สิคะ
อืม โอ้โห
เยอะมากดูดกมาก
หนูเพิ่งเก็บได้สองต้นแล้วนะได้เยอะขนาดนี้
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเราจะเก็บก่อน นี่เราเก็บตัวนี้ก่อนต้นนี้ก่อน ช่วยคุณป้าเก็บก่อนนะ ดูคุณป้า เดี๋ยวเราเก็บก่อน เยอะมากเลยทุกคน ลงเถอะผีเสื้อ ผีเสื้อลงเถอะ
ทุกวันนี้ก็มือปิดอยู่แล้วนะ จะเรียกว่าปิดเทอมทำไมล่ะ นี่ไงพี่ยุ
เยอะมากเก็บไม่ไหวแล้วทุกคน เยอะเกิน อากาศร้อนด้วยนะคะวันนี้อากาศแจ่มใสมาก โปร่งใส แจ่มใสโปร่งใส
แม่เนี่ยเขาแม่ได้ว่า ร้อนเกินตอนนี้ น่ารักเชียว
คน อันนี้ก็ มีเยอะเลยนะคะทุกคน ตรงนู้นก็เยอะเลยนะอุ้ย ตรงนี้เยอะมากเลยทุกคน ว้าว อันนี้คือไร่ที่เรารดน้ำต้นไม้ตอนนั้นนะคะโตขึ้นเยอะมากตรงนู้นอีก ต้นหนึ่ง อีเล็กๆเยอะมากเลย เราเก็บกันก่อนเนาะ เล็กๆแบบนี้เผ็ดนะคะ ได้เยอะแล้วทุกคน
อันนี้เม็ดใหญ่เนาะ
พอแล้วเม็ดเนี้ยอันเนี้ย
เด็ดเด็ดนี่โอ้โหมันแก่แล้วมันตั้งนานแล้ว
ร้อนไม่ไหวแล้ว ต้องพักก่อน ร้อน นี่ว้า เปิดด้วยนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเก็บต้นนู้นกันอีก โอ้โหเยอะมากทุกคน นี่ อันนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นแต่ผักทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ผักชีอะไรแบบนี้ มะเขือมาอันนี้ละ มาเดี๋ยวเรารีบเก็บอันนี้กันดีกว่า ร้อนมากเลย
ล้มจริงเจ็บจริง
นี่ทุกคน เต็มถังแล้วนะคะทุกคน โอเค วันนี้เราก็ ขอเก็บ แค่นี้ก็ค่ะ เพราะว่ามันร้อนมากแล้วก็เยอะมากนะคะ ตรงนู้นก็เยอะมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปขายนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่โลนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปขายกันนะคะ ทั้งบ้านเนี่ยค่ะ อันนี้รอบๆบ้านเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีอีกนะคะ เยอะเลย โอเค คลิปนี้เราก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะมี ถ่ายผักข้างๆสวนเราให้ด้วยนะคะ ผักในสวนเรานะคะว่ามีอะไรบ้าง โอเค คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย